ลังกระดาษบอกมันมัดไว้หูไว้เนี่ย
ครับงานส่งชิงช้ารังนกบาหลีนะครับ ไปจังหวัดชัยภูมินะครับ ฮะรังนกยักษ์หนึ่งตัวนะแล้วก็หัวใจถักหวายนะครับ ชุดนี้ไป บ้านไร่แสนรักนะฮะ จังหวัดชัยภูมินะครับ แก้งคร้อนะฮะ ชิงช้ารังนกบาหลีครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ โครงสร้างทำจากสแตนเลสนะฮะ วันนี้สินค้าเหลือน้อยแล้วฮะวันนี้ ส่งลูกค้าทั้งหมด 22 ตัวนะฮะไปทางภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็ ไปจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ก็วิ่งไปถึงนราธิวาสนะครับ นราธิวาสยะลานะครับอำเภอละงูนะฮะ รถออกไปแล้วครับ ตอนเช้าหนึ่งคันรถนะฮะ อันนี้ก็กำลังจะไปอีกคันหนึ่งนะครับ